สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 22 สิงหาคม 2567 ครับ แจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ พี่น้องอสมอย่าลืมทำรายงานอสม1ส่ง ภายในไม่เกิน 25 สิงหาคม 2567 นะครับ จะได้รับเงินค่าป่วยการของเดือนสิงหาคมที่เราปฏิบัติงานไปแล้วจำนวน 2,000 บาท โอนในเดือนกันยายนนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเดือนกันยายนโอนวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับพี่น้องอสมรายใดนะครับที่มีปัญหา ทำรายงานอสม1ไม่ได้ในแอป Smart อสมนะครับ หรือ ทำไม่ได้2รายงานนะครับ1รายงานอสม1 2รายงานตรวจสุขภาพตนเองของอสมนะ ใครที่กดใน เมนูเหล่านี้ในแอป Smart อสมแล้วมันแจ้งเตือนขึ้นมาว่า ไม่มีสถานะเป็นอสมในระบบนะครับ อันนี้วิธีแก้ไขก็คือให้กดออกจากแอปก่อน นะครับ พอกดออกจากแอปแล้วก็ กดเข้าสู่ระบบใหม่แล้วลองทำรายงานใหม่ดู ถ้ายังเป็นเหมือนเดิม ก็ให้ตรวจสอบสถานะความเป็นอสมของท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์การตรวจสอบสถานะความเป็นอสมไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าว่าตรวจแล้วท่านไม่มีสถานะเป็นอสมหรือไม่พบข้อมูลในนั้น ต้องรีบแจ้งคุณหมอรพสตด่วนนะครับ เพื่อที่คุณหมอรพสตจะได้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เพื่อแจ้งไปจังหวัดต่อไปเพื่อให้เขาบันทึกชื่อของท่านเข้าไปในระบบ thaiphc.net ก่อน พอเขาบันทึกข้อมูลลงในระบบ thaiphc.net นี้นะครับ จึงจะเข้าใช้งานแอป Smart อสมได้นะครับเพราะว่าแอป Smart อสมเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน 2.4.1 หากใครมีฐานข้อมูลในอสม ไม่มีสถานะเป็นอสม หรือเป็นอสมแต่ว่าพ้นสภาพ ในเว็บไซต์นั้นมันพ้นสภาพหรือไม่มีฐานข้อมูลในนั้นไม่มีข้อมูลอสมใน thaiphc.net จะทำรายงานไม่ได้2อย่างครับในแอป Smart อสมก็คือ รายงานอสม1กับตรวจสุขภาพตัวเองของอสมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น ใครที่เข้าใช้งานแอปไม่ได้กดออกจากแอปแล้วก็ยังเข้าใช้งาน รายงานนี้ของ ในแอป Smart อสมไม่ได้ก็อย่าลืมตรวจสถานะความเป็นอสมที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาไม่มีชื่อในฐานข้อมูลหรือมีชื่อแต่ว่ามีสถานะเป็นอสมพ้นสภาพอะไรทำนองนี้รีบแจ้งคุณหมอรพสตด่วนติดต่อด่วนนะครับ ทีนี้ใครที่ทำรายงานอสม1ส่งภายในไม่เกิน 25 สิงหาคมนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะรับรองผลงานของเราว่าเราได้ทำงานในเดือนสิงหาคม จึงจะได้รับค่าบริการนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะรับรองวันที่ 3 กันยาวันที่ 4 กันยาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรับรองและส่งรายงานไปกรมบัญชีกลางต่อ ไปกรมสบสกรมสบสส่งไปกรมบัญชีกลางตามขั้นตอนนะครับในระบบ e-social welfare ทีนี้มาดูเรื่องของกรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางเขาก็มีแผนรองรับก็คือเมื่อ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกรมสบสส่งรับรองยืนยันผลงานอสมเพื่อเบิกจ่ายค่าบริการไปถึงกรมบัญชีกลางแล้วนะครับ กรมบัญชีกลางเขาก็มีแผนดำเนินงานตามตารางที่โชว์อยู่หน้าจอนะครับแล้วก็วันโอนเงินก็คือ วันที่กรมบัญชีกลางวางระบบโอนเงินค่าบริการเดือนสิงหาคม 2567 2,000 บาทเข้าบัญชีพี่น้องอสมก็คือวันที่ 13 กันยายน 2567 นะครับ โดยแผนการทำงานของกรมบัญชีกลางก็มีตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน นะครับตามนี้ครับตรวจสอบข้อมูล วันที่ 7 กันยายน วันที่ 8 กันยายนกรมบัญชีกลาง จัดทำระบบข้อมูลการจ่ายเงินประจำรอบ วันที่ 13 กันยายนเป็นวันที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับพี่น้องอสมครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาบอกกล่าวพี่น้องอสมวันนี้ครับสวัสดีครับ